Bangkok Gossip กระซิบ
สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมค่ะ วันนี้พบกับก๊อฟแก๊ปนะคะและรายการ Bangkok Gossip Gossip กระซิบตอนนี้ค่ะก๊อฟแก๊ปอยู่ที่ศาลาสุทธสิริโสภาค่ะ กับงานแถลงข่าวคอนเสิร์ต 50 ปีณัฐ ยนตรรักษ์ The Pianist ค่ะ ต้องบอกเลยนะคะว่าคุณณัฐเนี่ยเป็นนักประพันธ์ชั้นครู ระดับตำนานของเมืองไทยกว่า 50 ปีค่ะ วันนี้ค่ะก๊อฟแก๊ปจะไปสัมภาษณ์เซเลบริตี้ค่ะว่าแต่ละคนเนี่ยถ้าเกิดได้ฟังเสียงเปียโนเพราะๆจากคุณณัฐเนี่ยเขาจะมี feeling ยังไงบ้าง จะเคลิ้มขนาดไหน ตามไปสัมภาษณ์กันเลยดีกว่าค่ะ
ซึ่งรายได้ส่วนหนึ่งของการจัดคอนเสิร์ตในครั้งนี้แล้วก็จะมอบให้กับกองทุนส่งเสริมศิลปะร่วมสมัยนะในการสนับสนุนศิลปินไทยทุกแขนงอีกด้วยแต่ตอนนี้เจ้าของเสียงดนตรีสุดไพเราะล่ะเขารอเราอยู่แล้วจ้า
เริ่มเลย
สวัสดีค่ะ ในวาระครบรอบ 50 ปี ของการเป็นนักประพันธ์ของเรา มันให้อะไรกับเราบ้างคะ
ความสุขมากมายเลยนะครับ แล้วสิ่งนี้มา 50 ปี โตมาพร้อมๆกันกับตัวเราด้วย
แล้วถ้าเกิดนึกถึงเพลง ดนตรีขึ้นปุ๊บรู้เลยคือเพลงอะไรคะ
คิดถึงเธอ
ขึ้นต้นยังไงนะคะ สักท่อนได้ไหม
คิดถึงเธอ คิดถึงเธอ ใจลอยเพลอ คิดว่าเธอได้มาอยู่ไกล
โอ้ยขนลุกและความพิเศษของงานคอนเสิร์ตในครั้งนี้คืออะไรคะ
เป็นการนำเสนอเพลงระยะ 50 ปีที่ผ่านมา แล้วก็ไฮไลท์คือเพลงลิเก ซึ่งเล่นโดยคุณบูกัชบูเจจัวซึ่งเป็นลูกเขยนะครับ แล้วก็มีการรำลิเกประกอบด้วย แล้วนำเนื้อเรื่องเนี่ยมาจากพระคัมภีร์เรื่องบุตรน้อยหลงหา
อย่างนี้ต้องมานะครับ เมื่อไหร่ครับ
วันศุกร์ที่ 16 สิงหาคม ณ หอประชุมใหญ่ศูนย์วัฒนธรรมครับ
ความเป็นศิลปินของเรา น้องป้อมีความเป็นศิลปินด้านใดบ้าง
หนูชอบร้องเพลงค่ะ
จริงเหรอ
แต่ไม่เพราะ
แล้วเวลาพูดปกติมีคนฟังไหมคะ
ฟังไหม
ไม่ฟังพูดไม่รู้เรื่อง
คุณแม็กบ้างดีกว่า
มีเรื่องร้องเพลงครับที่เคยเข้าไปถึงรอบคัดเลือกแต่ว่าตอนนั้นเราติดเรื่องเรียน แต่ทุกวันนี้ก็จะเป็นศิลปินด้านกีฬามากกว่า
อันนี้แตกต่างมากเลยนะคะ คนหนึ่งพูดยังไม่รู้เรื่องเลยคนหนึ่งเป็นนักร้องสุดท้ายเรามาฟังดนตรีเพราะๆจากคุณณัฐเวลาเรานั่งฟังเราจะเคลิ้มแบบไหน
รอดูป้อหลับได้เลย
สุนทรีไงคะ เรามีความฟังแล้วก็สบายใจเข้าถึง
ก็เลยหลับ
ใช่อิน
Bangkok Gossip กระซิบ Bangkok Gossip กระซิบ
เบรกนี้เรายังอยู่กับงานแถลงข่าวคอนเสิร์ต 50 ปี ณัฐ ยนตรรักษ์ The Pianist กับเราเซเลบริตี้และที่มีความเป็นศิลปินในตัว
ดูหน้าดูรูปลักษณ์ของคุณเนี่ยคุณต้องมีความเป็นศิลปินในตัวสูงมาก
จริงเหรอ จริงๆเป็นคนชอบเต้น
จริงเหรอ
มาก
มันไม่เห็นภาพ มันต้องสัก step เพลงอะไรก็ได้ 3 2 1อ่ำไป
The wheel on the bus go round and round round and
นี่เพลงกล่อมลูกเขาบอกใช่ แล้วถ้าเกิดแบบโยโย่บดๆนิดนึง
I'm a rock star
สุดท้ายคุณมาฟังงานเปียโนคุณจะมีปฏิกิริยาไงคะเวลาฟังเมโลดี้
เวลารู้สึกเวียงเวียงเราก็มีความรู้สึกว่าเรานิ่งขึ้น
สมมติว่ากำลังทำหน้าเหวี่ยงอยู่นะสามสองหน้าเหวี่ยง ตึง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 โอ้โหเป็นคนที่ปลอมมาก ความเป็นศิลปินในตัวของพี่กบเนี่ยมีอะไรบ้าง
จริงๆก็มีเรื่องที่คนอื่นไม่ค่อยรู้คือวาดรูปอะครับชอบวาดสัตว์เลี้ยงครับ
อย่างนี้ก็วาดก๊อบแก๊บได้สิ
ก็เกือบได้
ถ้าเกิดว่านำภาพนั้นออกมาประมูลขายพี่กบคิดว่ามันจะขายได้ภาพละเท่าไหร่ครับ
เอาสัก 50,000 ก็ได้เอาไปทำบุญ
แล้ววันนี้ค่ะเราได้ฟังเปียโน feel ของเราเวลานั่งมันจะ feel ประมาณไหน
เป็นแบบ step เบาๆอะไรเงี้ย
จริงเหรอ
ไม่งั้นหลับง่ายครับเป็นคนแบบสมาธิสั้น
ขอบคุณพี่กบมากค่ะ
Bangkok Gossip กระซิบ